ค่ะเราอยู่ใน map Zombie Attack นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะการต่อสู้ เอื้อ เยอะมากเลยทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิ ดูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราก็ต้องช่วย ตัวเราแล้วเราก็ต้องช่วยเพื่อนอีกแต่เพื่อนก็จัดการง่ายซะด้วย หมายถึงซอมบี้ของเพื่อนก็โดนจัด ที่ตายเพื่อนนี้ก็จัดการง่าย แล้วทำไมเขาไม่ ยิงล่ะ โอ้ยแตกกระจายแล้วโยนมาให้ฉันดิโอ้ย ตอนนี้ใกล้ก็ ตอนนี้ใกล้9,000แล้วประมาณตอนนี้ประมาณ800 8,435ให้เพื่อนช่วยดีกว่า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ตอนนี้8,700ยังคะโอ้8,695เราช่วยเพื่อนก่อน อู้แล้วดูเลือดดูเลือดเรา เลือดเลือดเลือดเราแทบตายครับ ตอนนี้8,922แล้ว ไม่ไม่ไม่ โอ้ย จะระเบิดตูมตาม ตัวทีค่ะเมื่อกี้กดผิดค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวตัดคลิปเลยนะคะเมื่อกี้แค่เอานอนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราทำภารกิจจาก เนี่ยตรงนี้ ตรงปุ่มตรงนี้ มา ได้แล้วทีนี้ เราก็รับมาแล้วเราตังเรา 9,768นะคะเราซื้อปืนได้แล้ว1 2 3ซื้อ อูละ268แต่ก็ยังมีที่ยังมีตังค์เหลือ นะทุกคนนะเดี๋ยวเราตัดคลิปแป๊บนึงรออันนี้เสร็จก่อนรอเวลานี้หมดเนี่ย เราให้มันเคลียร์ก่อน เอาเคลียร์พอดีเลย นี่ โอ้ ฮะ เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ เฮ้ย ตั้ง6,600ไม่ตั้ง666เลยเพราะค่าตัวเมื่อกี้ไป มีค่าไวมากเลยทุกคน นู่นหลอดเลือดนะ ดูมันไวมากเลย เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน เต็มเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากมาลากมา เอเลี่ยนเราช่วยด้วยเหรอ เอเลี่ยนเราก็ช่วยทำอะไรเจ้า ซอมบี้ ขอบคุณมากเจ้าเอเลี่ยน ทุกคนเบอร์มันไวมากเลยอะ เราชอบปืนกลมาก แบบเอเลี่ยนตัวนี้น่ารักอะช่วยเราด้วย เอเลี่ยนผู้ใจดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาสิ อือหือเป็นกองเลย อุ้ย อู้เยอะมาก จะไปสวรรค์เหรอคะเนี่ย โดดได้สูงขนาดนี้ เนี่ยฆ่าตัวข้างล่างก่อน เรากว่าจะฆ่าได้ไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ง่ายเลย ขอหน่อยค่ะ เฮ้ย เยอะมากเลย จะเลอะเยอะอะไรขนาดนั้นอะ เอเลี่ยนก็ช่วยด้วย เอเลี่ยน เอเลี่ยนก็ช่วยด้วยนะ เอเลี่ยนบอกว่าเยอะเกินไปค่ะ เอเลี่ยนไม่ค่อยมีพลังเยอะขนาดนั้นนะคะเอเลี่ยน ไม่ได้เกินที่ ฮะแล้วเดี๋ยวนี้3,300แล้ว 3,030แล้ว เฮ้ยแปลก เอาล่ะ เอาล่ะ งั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ละ บาย บ๊ายบาย